พี่เต้โอแฉขบวนการขายข้อสอบราชการเงินทุจริตหมุนเวียน 8,000 ล้านบาท เต้มงคลกิจร้องหลังพบขบวนการทุจริตซื้อขายข้อสอบรับราชการท้องถิ่นปี 67 พบเงินหมุนเวียนนับ 8,000 ล้านบาทต่อปี เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์อดีตสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลยื่นหนังสือถึงพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาการอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ตรวจสอบขบวนการทุจริตซื้อขายข้อสอบพร้อมส่งทีมมือยิงข้อสอบในการสอบเข้ารับราชการท้องถิ่นปี 2567 มีวงเงินทุจริตประมาณ 8,000 ล้านบาทต่อปี นายมงคลกิจกล่าวว่าในปีนี้จะมีการบรรจุข้าราชการกว่า 6,200 อัตราและขึ้นบัญชีไว้ถึง 2 ปีด้วยกันหมายความว่าจะมีการบรรจุข้าราชการทั้งสิ้น 12,400 อัตราโดยตำแหน่งที่จะเข้ารับสมัครการสอบในการแข่งขันทั้งภาคกภาคขก็จะมีทั้งในระดับอนุปริญญาและระดับปริญญาตรีทั้งในปีนี้จะเปิดรับในตำแหน่งปฏิบัติการหรือระดับอนุปริญญา 94 ตำแหน่งใน 6,200 อัตรา โดยแบ่งเป็นสายทั่วไป 2,950 อัตราใน 29 ตำแหน่ง และสายวิชาการ 36 ตำแหน่ง 2,109 อัตรา และสายครูผู้ช่วย 29 สายวิชาเอกมีตำแหน่งว่างทั้งหมด 1,135 อัตรา ซึ่งรวมทั้งหมด 6,200 อัตราที่ได้ขึ้นบัญชีไว้ในปี 67 นายมงคลกิจกล่าวต่อว่าการทุจริตในครั้งนี้มีมานานแล้วตั้งแต่ในปี 2539 ซึ่งในปัจจุบันยังคงเป็นกลุ่มเดิมที่ทำอยู่หากถามว่าการทุจริตในการสอบรับราชการท้องถิ่นมีกี่รูปแบบสมัยก่อนจะเป็นการทุจริตธรรมดาคือการส่งมือปืนหรือตะวแทนเข้าไปทำข้อสอบแทนข้าราชการที่จะเข้าสอบซึ่งกลุ่มที่ทุจริตในการสอบนั้นจะมีการเสียค่าดำเนินการสำหรับระดับอนุปริญญาจะจ่ายค่าทำข้อสอบในราคา 500,000 บาทและระดับปริญญาตรีจ่าย 600,000 บาททั้งยังต้องจ่ายค่านายหน้าเพิ่มเติมอีก 100,000 บาท ทั้งนี้ในส่วนของมือปืนนั้นโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เรียนเก่งเพื่อเข้ามารับจ้างในครั้งนี้เพื่อหาเงินโดยมือปืนคือจะเป็นคนที่เข้าไปทำข้อสอบและส่งสัญญาณให้กับผู้จ้างวานโดยการเข้าสอบ1ครั้งจะได้เงินจำนวน 30,000 บาท นายมงคลกิจยังกล่าวอีกว่าในปัจจุบันนั้นจะมีวิธีการโกงต่างกับในอดีต โดยในอดีตจะใช้วิธีการส่งสัญญาณจากมือปืนโดยมือปืนนั้นจะทำให้ตนสอบไม่ผ่านแต่ในปัจจุบันจะมีการใช้เครื่องมือที่ทำให้สั่นไหวที่ต้องซ่อนไว้ในที่ลับหรือผ่าตัดไว้ในเนื้อโดยใช้วิธีการสั่นเพื่อบ่งบอกถึงชุดข้อสอบและตัวคำตอบ นายมงคลกิจกล่าวต่อว่าขบวนการเหล่านี้จะขาดสิ่งสำคัญอย่างชุดข้อสอบไม่ได้โดยการที่ได้มาซึ่งชุดข้อสอบนั้นจะทำการซื้อโรงพิมพ์หรือคนภายในโรงพิมพ์ให้นำชุดข้อสอบออกมาเพื่อทำการเฉลยใช้ในการทุ่นเวลาและส่งให้มือปืนเป็นผู้ท่องจำโดยในปีนี้มีการเข้ารับบรรจุ 6,200 อัตราแต่ครั้งนี้มีการขึ้นบัญชีไว้ถึง 2 ปีซึ่งจะมีผู้ที่สามารถบรรจุได้ถึง 12,400 อัตราเป็นวงเงินกว่า 8,000 ล้านบาท ขบวนการนี้ที่ทำมาได้จนถึงปัจจุบันเพราะมีนักการเมืองใหญ่เป็นผู้หนุนหลังจึงทำให้รอดมาจนถึงปัจจุบันนายมงคลกิจ กล่าว สำหรับผู้ที่อยู่ในขบวนการนี้และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคือจ่าจังหวัด และภรรยาชื่อย่อผลไม้ทางภาคเหนืออักษรชอทางลูกชายของทั้งสองคนได้รับราชการในระดับท้องถิ่นอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีและอีกหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการคือรายชื่อเหมือนกับอดีตนักมวยชื่อดังที่ได้เหรียญทองในโอลิมปิกเนื่องจากการทำงานของกลุ่มนี้มีเงินหมุนเวียนจำนวนมากจึงทำให้มีบัญชีม้าที่เกี่ยวเนื่องกันหลายบัญชีโดยมีนอมินีบังหน้านายมงคลกิจยังฝากข้อความถึงนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าในปัจจุบันมีขบวนการเหล่านี้อยู่ซึ่งทำงานกันเป็นระบบและทำให้การสอบเข้ารับราชการของผู้ที่จะสอบแบบสุจริตนั้นพลาดโอกาสไปและจะได้แค่ข้าราชการที่ทุจริตเข้ามาทำงาน